พี่น้องครับ มนุษย์จึงรู้ว่าอะไรสำคัญก็ต่อเมื่ออะไรใกล้ความตายเท่านั้น วันนี้เราอาจจะยังอยู่ไกลจากความตายเราก็เลยอะไรครับมองไม่เห็นว่าอะไรสำคัญที่สุด เวลาคนเข้าไปสู่ใกล้ ถึงเวลาที่จะตายแล้วนะครับ ยังไงก็ตามคนเริ่มเลยครับสมองของท่านความคิดของท่านจิตวิญญาณของมนุษย์นะครับจะบีบคั้นเราเข้าใจไหมบอกว่า สิ่งไหนสำคัญที่สุดมันจะปรากฏชัดที่สุด ดังนั้นคนใกล้ตายเขาเลยครับทรัพย์สมบัติเงินทองมีความหมายอีกไหมไม่มีประโยชน์แล้ว เขารู้อย่างเดียวว่าฉันจะมีชีวิตต่อไปยังไง เขารู้แล้วว่าการมีชีวิตอยู่นั้นสำคัญ การมีสุขภาพดีและมีชีวิตอยู่ต่อไปนะครับสำคัญกว่า เงินทองทุกสิ่งที่มีอยู่ พี่น้องครับในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อ ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเรารู้ความหมายของชีวิตมากกว่าคนที่เขาไม่รู้จักพระเจ้านะครับ ในพระคำของพระเจ้านั้นไม่ต้องรอให้เรานั้นใกล้สู่ความตายและค่อยมาค้นพบสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของท่าน จริงไหม คริสเตียนไม่ควรเป็นแบบนั้น ไม่ควรให้คุณหมอบอกแล้วนะครับว่ามะเร็งมันกินแล้วไปหมดแล้วในตับไตไส้พุงสมองของท่านแล้วค่อยมาสารภาพกับพระเจ้าโอ้พระเจ้า เวลานี้ลูกรู้แล้วอะไรสำคัญนะครับ ไม่ต้องไปรอคริสเตียนพระคัมภีร์บอกชัดนะครับว่าความหมายของชีวิตที่แท้จริงคืออะไร เราจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร ในพระวจนะความจริงนั้นมีชัดเจนหมดแล้ว เราไม่เหมือนคนข้างนอกนะครับ ไม่ต้องรอนะครับเอเมน ยิ่งไรครับถ้าท่านใกล้ความตายนั้นหมายความว่าอะไรสุขภาพก็ไม่ดี กำลังก็ไม่เหลือเวลากำลังจะหมดไปท่านจะเอาชีวิตที่เหลืออยู่น้อยๆนิดของท่านเนี่ยไปทำสิ่งที่มีค่าที่สุดมันอาจจะ ได้น้อยแล้วนะครับ วันนี้อะไรสำคัญในชีวิตของท่าน แน่นอนครับครอบครัวของท่านลูกของท่านสำคัญ สำคัญกว่างานไหม สำคัญกว่าการงาน ไม่ได้หมายความว่างานของท่านไม่มีประโยชน์ไม่ใช่ แต่เวลานี้เราต้องรู้นะครับว่าอะไรสำคัญในชีวิตของเรา แต่ในพระวจนะของพระเจ้าได้บอกนะครับ ได้เปิดเผยให้เรารู้นะครับสิ่งสำคัญและความหมายของชีวิต เพื่อเราจะเตรียมสู่ความตายอย่างถูกต้อง ยังไงทุกคนต้องเตรียมนะครับ ไม่ต้องรอสัญญาณอะไรก่อนแล้วค่อยเตรียม ท่านเตรียมไวท่านได้เปรียบจริงไหม ถูกไหมครับท่านเตรียมเหมือนการสอบถ้าท่านจะสอบแข่งขันท่านก็ต้องเตรียมการสอบ เราเคยเป็นนักเรียนเรารู้ดีนะครับถ้าเป็นนักเรียนนั้นไม่อ่านหนังสือไม่เตรียมสอบแล้วท่านหวังคะแนนดีๆจะได้ไหม เป็นไปไม่ได้นะครับ ท่านสอบไม่ตกก็ถือว่าโอ้โหบางคนโชคดีมากแล้วนะ เกือบตก แต่ถ้าท่านยิ่ง ไม่เตรียมเลยท่านอาจจะสอบตกด้วยซ้ำ ดังนั้นนักเรียนที่ดีก็ต้องอะไรครับเตรียมตัวเพื่อจะเข้าสู่การสอบและได้คะแนนดีที่สุด มนุษย์ยังรู้จักการเตรียมตัวสอบแต่คนน้อยคนที่จะรู้จักการเตรียมชีวิตของเขาไปสู่ความตายนะครับ นี่คือข้อสอบใหญ่ที่สุดนะ ไม่มีการสอบใดที่จะใหญ่ที่สุดเท่ากับความตาย และมันเป็นข้อสอบที่เราไม่สามารถอะไรครับหลีกเลี่ยงหนีพ้นได้ ท่านเลื่อนสอบก็ไม่ได้ด้วย เลื่อนได้ไหม โอ้พระเจ้าขอเลื่อนการตายลูกไปก่อนท่านเลื่อนไม่ได้นะครับ และท่านก็ไม่รู้ว่าข้อสอบนี้มาเมื่อไหร่ เข้าใจไหมครับสมัยการเรียนเนี่ยในมหาวิทยาลัยเขาจะมีสอบแบบที่ไม่บอกล่วงหน้าเขาเรียกว่าควิสใช่ไหม ใครเป็นนักเรียนหมอก็จะรู้ด้วย นะครับ จู่ๆอาจารย์ก็จะเดินเข้ามาหน้าห้องนะครับเอากระดาษขึ้นมาสอบหมายความว่าอะไรครับนักเรียนจะตกใจมากนะเพราะอะไรถ้าเราไม่เตรียมตัวเนี่ยเราสอบไม่ได้ กระดาษเปล่าจริงๆนะส่งกระดาษเปล่า เขาเรียกว่าควิสสอบแบบอะไรไม่ทันตั้งตัว พี่น้องครับความตายเนี่ย มาถึงท่านนะครับแบบท่านไม่ทันตั้งตัวหรอก ไม่มีใครคิดนะครับ ดังนั้นการเตรียมชีวิตสู่ความตายของคริสเตียนตามพระคัมภีร์นั้นสำคัญมากเอเมนไหมครับ ผมไม่ต้องการให้พี่น้อง สมาชิกในคริสตจักรนะครับ ท่านเป็นคนที่สอบตกบ้างเกือบตกบ้าง โอเคไหมอยากเห็นพี่น้องเป็นคนอะไรครับสอบผ่านข้อสอบแห่งความตายท่านไปด้วยคะแนนที่ดีเอเมน